ดูดวงชาวราศีกันย์ ดวงดุดวงแรงเกิดขึ้นในโชคชะตา แม่เบี้ยให้รวยอำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตารวยเงินล้านเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์ ดวงเศรษฐีเงินล้านจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ครับชาวราศีกันโดดเด่นด้วยอำนาจบารมีวาสนา ครับตกตำแหน่งบุญการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ด้วยบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาค้ำชูสนับสนุนนะครับผมทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมทำให้ท่านรู้สึกมีอำนาจบารมีวาสนา และปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาสู่ตัวท่านเตรียมตัวรับทรัพย์ด้วยโชค โอกาสทองโอกาสข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด แต่บอกได้เลยว่าแม่เบี้ยให้รวย นะครับผมบ่งบอกถึงอำนาจนะครับผมของเพศตรงข้าม ครับผมท่านจะต้องระแวดระวังกับคำพูดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าเรื่องเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นที่ท่านจะต้อง นะครับ เล่นตลกกับชีวิต นะครับเพราะฉะนั้นระวังให้ดีพลังอำนาจบารมีวาสนาชาวราศีกันโดดเด่น ชาวราศีกันโดดเด่นด้วยตกตำแหน่งดวงชะตา The World เขาเรียกว่าดวงรวยดวงรับทรัพย์ดวงเป็นเศรษฐีเงินล้านดวงมีอำนาจบารมีวาสนาดวงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา แม่เบี้ยจะให้คุณรวยนะผมให้คุณเป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับต่อเมื่อ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือกราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองมีความเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อจะหนุนนำโชคชะตาทำให้ท่านพลิกจากร้ายกลายเป็นดีแต่ว่าความว่าดวงดุดวงแรงเกิดขึ้นก็แปลว่าจะรวยแรงด้วยอำนาจบารมีวาสนาแต่ถ้าเกิดผิดพลาดตรงกันข้ามชีวิตจะตกต่ำเบี้ยดิน นะผมหาอะไรจะกินก็ไม่มี นะครับผมลำบากมากๆนี่แหละคือดวงชะตาของชาวราศีกันเพราะฉะนั้นชาวราศีกันดวงชะตาระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นคนดีเข้าไว้อยู่ในศีลธรรมอยู่ในศีลห้า นะครับผมทำให้จิตใจแช่มชื่นราบรื่นให้มีความสุขไว้ตลอดเวลาอย่าไปทุกข์กับมันมีเรื่องอะไรทุกข์ปล่อยวางทำอะไรไม่ได้ก็ปล่อยครับ เพราะว่าโชคชะตาเป็นแบบนี้แหละ ครับผมทำใจสุขสบายและท่านจะมีความสุขท่านจะได้โชคลาภ ท่านจะเกิดความรื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ให้ประเพ้นตกตำแหน่งตัวท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตรับทรัพย์ นะผมจะได้รับโอกาสทองโอกาสถ้วยทองบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน แล้วท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาคุณจะได้เป็นที่หนึ่ง คุณจะรวยคุณจะเฮงคุณจะปัง คุณจะประสบความสำเร็จคุณจะรวยรวยรวย อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตกปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสมีโชคลาภเงินทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็มครับรวยชนะรวยหนักหนักรวยเลยรวย ครับผมนี่รวยไม่ธรรมดา ครับผมเพราะอะไรแม่เบี้ยดุนะ ครับเวลาท่านเจอแม่เบี้ยท่านทำยังไงครับกลัวสิครับ สู้ได้ไหมพลาดทีเดียวเจ็บปวดรวดร้าวถึงขั้นกับชีวิตใช่หรือไม่ครับเพราะฉะนั้นดวงของท่านก็ไม่ต่างกันเลย นะครับดวงดุดวงแรงเนี่ยมันน่ากลัวนะครับ ท่านจะฟังว่าอ๋อดวงดุดวงแรงมันไม่ใช่ มันน่ากลัวเพราะฉะนั้นชีวิตของท่านไม่ใช่เรื่องล้อเล่น นะครับแม่เบี้ยมานะครับท่านก็ต้องนะครับก้มหัวนิดนึงนะฟังดูเป็นแค่สัตว์เลื้อยคลาน จะมาดูถูกเหยียดหยามเราเป็นมนุษย์เหนือกว่า มันใช่แต่ว่าถ้าเรามีจิตใจอบอ้อมอารีมนุษย์ที่อ่อนโยนล่ะ เราผมสัตว์เลื้อยคลานแล้วยังไงก็ก้มหัวนิดหน่อยคงไม่เสียหายเพราะว่าจิตใจเราสามารถก้มหัวให้กับทุกคนในโลกได้ ต่อเมื่อคนนั้นเป็นคนดี นะผมถ้าคนร้ายเราไม่ก้มหัวให้ แต่แม่เบี้ยถือว่ามาดีก็แปลว่ามาให้รวยทำไมจะก้มให้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นชาวราศีกันเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งเจริญรุ่งเรืองแม่เบี้ยเห็นถูกใจเลยลูกเอ็งเอาไป72ล้าน รวยรวยรวยนะครับเกิดขึ้นในโชคชะตาแบบนี้ถูกต้องไหมล่ะใช่ไหมนะผมเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆที่ท่านเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้เริ่มแก้ไขไงว่าแม่เบี้ยมาให้รวยแม่เบี้ยเป็นยังไงตรงไปตรงมาไม่ใช่เพื่อนเล่นแบบนี้เนี่ยถูกใจแบบนี้ถูกใจครับ นะครับผมไม่ใช่เพื่อนเล่นนะผมไม่ใช่มานั่งล้อเล่นตลกตลบตะแลงนะผมแบบนี้ชีวิตผมใช่ชีวิตเพื่อนเล่นคุณเหรอ นะผมมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นดวงชะตาของชาวราศีกันไม่ชอบเล่น นะแม่เบี้ยให้รวยก็ต้องรวยจริงดวงดุดวงแรงต้องรวยเลยรวยนะผมไม่ใช่จนจนไม่เอานะผมเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่านก็ต้องทำให้เป็นด้วยนะไม่ใช่บอกรวยเลยรวยท่านจะรวยจริงๆท่านจะต้องทำอะไรเปิดดวงชะตาตัวเอง เปิดดวงชะตาตัวเองทำยังไงกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับการอธิษฐานจิตบางคนบอกไปไหว้เราเอีย นะไหว้เราเอีย อาเนีย นะผมไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากเจ้าพ่อนู่นเจ้าพ่อนี่จะรวยจริงเหรอ อ้าวท่าน การอธิษฐานจิตมีจริงนะครับคำสั่งสอนของพระพุทธองค์มีเอาไว้เพราะฉะนั้นเราต้องนอบน้อมด้วยพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติแล้วท่านจะรวยก็รวยรวยเลยท่านเพราะฉะนั้นเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคคิดให้ดีไตร่ตรองให้ดีให้รอบคอบนะครับอย่าคิดไปเองนะครับผมถามผู้รู้ทำตามแบบแผนตุลาการตุลาการคือถามผู้รู้ก็คือนักกฎหมาย ครับนักกฎหมายคือใครก็คือทนายความไงครับ ทนายความนะครับผมท่านอยากรู้กฎหมายท่านไปถามทนายความ ใช่หรือไม่ครับท่านจะไปตีความเองมั่วซั่ว ผิดกฎหมาย มันไม่ถูกหลักเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะถามเรื่องกฎแห่งวิญญาณนั่นก็ต้องถามหมอดูพระสงฆ์องค์เจ้าครับผมถามหมอผีหมอธรรม ครับผมสิ่งเหล่านี้แต่ก็ท่านก็ต้องเลือกถามด้วยจรรยาบรรณของแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่หรือไม่ครับเพราะฉะนั้นกฎหมายตุลาการนะครับผมทนายความก็ต้องดูจรรยาบรรณของเขาด้วยเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องเลือกถามให้ดีถูกคนนะครับผมจะได้รู้พอรู้แล้วก็จะเอาไปดัดแปลงในใช้การใช้ชีวิตดวงชะตาจะได้เปิดในเมื่อแม่เบี้ยจะมาให้รวยเนี่ยดวงดุดวงแรงท่านจะทำยังไงอ๋อท่านก็จะบอกเลย ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพร เอาไปไหว้องค์พญานาค ไปไหว้องค์พญาครุฑ นะไหว้นาคกับไหว้ครุฑได้เหมือนกันเลย เอาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรให้ดวงเปิดชาวราศีกันจะได้ดุรวยแรงรวยปังรวยรวยรวยขอพรแล้วดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้เมตตาเราตกตำแหน่งหายเปอร์เพน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูท่านจะรวยรับทรัพย์ ครับผมตกตำแหน่งที่ดีแล้วนะครับผมสังเกตดวงชะตาของท่านเอาเองนะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันจะเหมารวมทุกคนไม่ได้ นะครับผมดวงชะตานะครับตกตำแหน่งที่ดีนะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับผมเรื่องบังเอิญไม่มีในโลกนี้การที่ท่านรับฟังคลิปนี้ถือว่าต้องมีกัลยาณมิตรเป็นกัลยาณมิตรกับหมอซันแน่นอนกัลยาณมิตรบางคนไม่รู้ก็คือเพื่อนกัน นะมีบุญสัมพันธ์กัน สร้างคุณงามความดีมาด้วยกันมันเราส่งผลหนุนนำทำให้ท่านได้พบผ่านแต่สิ่งดีๆเรื่องบังเอิญไม่มีในโลกนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านสวัสดีครับ